น้องเดือดร้อนไหมครับ เดือดร้อนไหม น้ำอาบน้ำใช้มีไหม ไม่มี เดือดร้อนมาครับ3 อาทิตย์ครับ ที่ไม่มีน้ำใช้นะครับ แล้วก็หาน้ำใช้ไม่ได้เลย เด็กก็อาบน้ำก็คัน และคนที่ไม่มีเงินมีทองนะครับจะไปซื้อน้ำเขา ก็ไม่มีเงินจะซื้อครับ นะไม่มีเงินจะซื้อก็ต้องตักน้ำที่คันๆอย่างนี้ครับไปให้ลูกหลานอาบ ผมก็เดือดร้อนครับเอ๊ะทำยังไงดีแล้วผมก็เลยว่า ขอ หน่วยราชการให้มาดูแลหน่อย ครับผมพูดจริงๆนะเนี่ย พอดีปุ๊บหน่วยราชการมาเห็นแล้วตรงนี้นะครับมันเป็นยังไงล่ะก็คอยดูเขาอยากจะได้กับ พ่อแม่พี่น้องให้ช่วยเหลือกันครับประหยัดน้ำที่มีน้ำในโอ่งให้พี่น้องอ่ะตักน้ำอาบวันละกระป๋องก็พอ ล้างหน้าแล้วก็ล้างตัวเพื่อนอนหลับ
ไม่ต้องแปรงฟันเลย
ครับแปรงฟันด้วยครับ นี่แหละผมพูดเรื่องจริงครับดูแหละ มันเป็นอย่างนี้แหละบ้านเรา พ่อแม่พี่น้อง เห็นไหมเป็นยังไงครับ นี่แหละเป็นอย่างนี้แหละ ครับ
เดือดร้อนค่ะน้ำไม่มีใช้น้ำก็น้ำใช้น้ำกินก็ไม่มีต้อง
น้ำกินน้ำใช้ละเนาะ
ซื้อแกลลอนมาใส่น้ำ ไปตักที่อื่นมันไกลค่ะ
น้ำกินก็ต้องซื้อน้ำใช้
รถเท่าไหร่
ค่ะ
มันไม่มีต้องไปหาตัก
ซื้อรถเท่าไหร่ซื้อรถเท่าไหร่ซื้อรถเท่าไหร่
ซื้อร
น้ำคุณ
กิโลหนึ่งมันก็ซื้อรถก็
ถ 300 ก็ซื้อเป็นแกลลอนถ้าเขาเข็นมาขายก็ รถละ20 บาทได้30 บาท40 บาท
ได้กี่วัน
ได้วันเดียวค่ะ10 แกลลอนแกลลอนละ12 ลิตรค่ะ ค่ะ
ครับอยากก็ช่วยด้วยยังไงเอา
ถ้าเขา อยากให้เขาขุดคลองให้มันลึกๆเอาน้ำมา
เอาน้ำมาแจกอะไรไหม
น้ำมาแจกมาอย่างแน่แล้วมันมีน้ำนี่
แจกด้วยค่ะ แบบมันไม่มีน้ำใช้นะคะในบ้านก็ไม่มีค่ะน้ำจะเข้าห้องน้ำน้ำอะไรก็ไม่มีค่ะ
คือเมื่อก็ กลอกข้องน้ำใส่อยู่ในบ้านกูมีในบ้านน้ำกินน้ำใส่
ค่ะจะ ค่ะ
น้ำมาก่อน
ต้องเอาน้ำมาให้
เขาบอกจะปิดประปาก็พากันเปิดน้ำใส่อ่างก็ได้แค่วันเดียวเองไม่ถึง
ญาติพี่น้องก่อน
2-3 วันด้วยซ้ำไป แค่วันเดียว
บ่หอดวันเดียวทำแม่3 ชั่วโมงก็หมดแล้ว
มันก็หมด แล้วก็ไม่มีก็จะใช้น้ำตามหมู่บ้านมันก็เป็นน้ำดำๆน้ำมันอยู่ในขี้โคลนไง ค่ะมันก็คัน
อาบปุ๊บมันก็ขั้นบนสนามไปหาน้ำไม้เห็นบ่นี่เต็มหมดเลยนี่
ซักเสื้อผ้ามันก็เหลืองแบบซักเพื่อนักเรียนเสื้อขาวหลานไปโรงเรียนอย่างนี้มันก็เหลืองเลยค่ะ
นี่ไปเอายาน้ำไม้ตะวันนี่ไปเอามาเขาก็ท่าน
มันไม่ใสค่ะ มันจะเป็นน้ำเหลืองๆน้ำตามคลองตามหมู่บ้านค่ะ
ทั้งยากินยาท่าน
เบื้องต้นของอบต.ก็ประสานไปทางหน่วยงานทางอำเภอนะครับทางอำเภอคูเมืองของเรา และประสานไปทาง จังหวัดทหารบกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ และ ไปประสานที่กรมทรัพย์น้ำจากโคราช เราก็ไปทั้ง3แห่งแล้วนะครับ และก็เบื้องต้น เราก็ ช่วยเหลือ เรื่องบ่อบาดาล ที่มีอยู่ในหมู่บ้านนะครับ วันศุกร์ที่จะถึงนี้เราจะมีการมาเป่าน้ำดูน้ำ เพื่อช่วยเหลือชาวบ้าน ที่มีบาดาลอยู่ก่อนแล้วนะครับ ทางท่านนายกเองท่านก็ไปติดต่อ กับประปา ที่จะมาขุดเจาะ ในวันพรุ่งนี้นะครับวันศุกร์คือวันศุกร์ เขาจะมาดูนะครับ เพื่อให้ชาวบ้านได้มีน้ำกินน้ำใช้นะครับ ต่อไปนะครับ